ครับผมนายรัตนกุลสังกศิลานะครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคงนะครับ วันนี้ก็ได้ ลงพื้นที่นะครับ เนื่องจากว่า มี เพลี้ยกระโดดนะครับระบาดในพื้น พื้นที่ของอำเภออุ้มผางเกือบเกือบทั้งอำเภอนะครับ ท่านนายอำเภอก็เลย มอบหมายให้เข้ามาดูกับ ทางท่านเกษตรอำเภอนะครับ เพื่อที่จะ หาแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ซึ่งวันนี้ เรามาดูที่บ้านแปโรธานะครับ ซึ่งแปลงที่เราเห็นอยู่เนี่ยมีทั้งหมด สิบสี่ ไร่นะครับ สิบสี่ ไร่ ซึ่งขณะนี้ก็เริ่มเริ่มระบาดนะครับ ไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้นะครับ ซึ่งทางท่านเกษตรเนี่ยก็จะมา แนะนำนะครับ ส่วนทางอำเภอเนี่ยก็จะมีการ รวบรวมนะครับ ปัญหาต่างๆเนี่ยรายงานไปยังจังหวัดนะครับ เพื่อขอให้เปิด เปิดภัยนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้เงิน มาเยียวยาพี่น้องเกษตรกรนะครับใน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 ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะแจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่รับผิดชอบให้ เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับ ตามอำนาจหน้าที่ต่อไปครับ
มันรู้ภาษาไหนถ้าบา จิตยะถ้าบา มันเป็น ไม่มันพ่นยาทีแรกเนี่ยพ่นยา
ตอนนี้ให้กี่คู่เลยเนี่ย อันนี้ ค่ะถ้าเราตัวเนี่ยเป็นที่เรา
ในฮิตยาที่ดับเบิล
แล้วเลยโอ้เลยแล้วไม่กี่เนี่ย
เออ
น้ำน้ำอันนั้นยังเปิด แต่มันไม่ตายอ่ะ คือว่าเวลาฉีดมันฉีดลงให้มันลงโคนเนาะพอมันมีน้ำกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ลงแต่ถ้าเกิดมีน้ำยังไงก็อัดอยู่เลย แต่น้ำอย่างเงี้ยอัดอยู่ไม่ได้ แล้วก็ตอนเช้ามาดูถ้ามันขึ้นมาเกาะใบอ่ะ ถ้ามันแต่ไม่รู้เขาเอาดูดซึมให้แล้วใช่ไหม ถ้ามันลอกคราบออกมามันอาจจะดูดมันก็น่าจะตายแต่ฝนมันตกแล้วด้วย